สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้ detail จะเป็นคอวีจีนค่ะ เย็บตีเกล็ดด้านหน้านะคะ แล้วก็จะแต่งกระดุมตรงช่วงอกด้วยค่ะ ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ 27 นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเราจะแถมเข็มกลัดให้ด้วยทุกตัวเลยค่ะ ขออนุญาตคละแบบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พิมพ์ลายคมชัดสวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีหลากหลายโทนสีเลยนะคะ ที่ใส่อยู่จะเป็นโทนสีส้มแขนสั้นค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีส้มแขนศอกนะคะ โทนสีฟ้าแขนสั้นค่ะ และโทนสีฟ้าแขนศอกค่ะ โทนสีแดงแขนสั้นค่ะ และสุดท้ายจะเป็นโทนสีแดงแขนศอกนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้ detail จะเป็นคอวีจีนค่ะ แล้วก็จะเย็บตีเกล็ดด้านหน้านะคะ มีกระดุมตกแต่งตรงช่วงอกค่ะ ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ 27 นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายคมชัดสวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ รุ่นนี้เราจะมีเข็มกลัดแถมให้คุณลูกค้าทุกตัวเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วนั่นเองค่ะ มีหลากหลายโทนสีเลยนะคะ ที่ใส่อยู่จะเป็นโทนสีฟ้าแขนสั้นค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีฟ้าแขนศอกนะคะ โทนสีแดงแขนสั้นค่ะ โทนสีแดงแขนศอกค่ะ โทนสีส้มแขนสั้นค่ะ และสุดท้ายจะเป็นโทนสีส้มแขนศอกนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ detail จะเป็นคอวีจีนมีเย็บตีเกล็ดด้านหน้า แล้วก็ตกแต่งกระดุมค่ะ ส่วนแขนจะเป็นแขนสั้นนะคะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ 27 นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายคมชัดสวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเราจะแถมเข็มกลัดให้ด้วยทุกตัวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะมีหลากหลายสีเลยที่ใส่อยู่จะเป็นสีแดงแขนสั้นค่ะ แล้วก็จะมีสีแดงแขนศอกนะคะ สีส้มแขนสั้นค่ะ สีส้มแขนศอกค่ะ สีฟ้าแขนสั้นค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีฟ้าแขนศอกค่ะ สวยทุกสีเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ